ครับผมวันนี้ก็มีเรื่องบอกข่าวเล่าแจ้งนะครับ ระวังนะครับท่านที่กินที่เที่ยวกลางคืนเที่ยวไปอะไรที่สิ่งไม่ดีไม่งามอบายมุขทั้งหลายนะระวังเลือดบวกนะฮะระวังเลือดบวก อันนี้เห็นจะจะกับตามาแล้ว นะ ดื่มเหล้าดื่มเบียร์สามกษัตริย์ทั้งแดงเดินตัดกันนะเดินข้ามถนนว่าจะไปร้านนวดไปนวดนะฮะปวดหลังเมื่อยหลัง วันนั้นสามกษัตริย์นะเดินข้ามถนนไปครับไม่ได้มองหน้ามองหลังไม่ได้มองซ้ายมองขวา เดินข้ามไปแค่ห้าเก้าครับปังนะ ล่างนี่ลอยนะ ลอยที่โดนที่โดนน่ะโดนรถชนนั่นน่ะ สามสิบเมตรห้าสิบเมตรได้มั้งประมาณเนี่ย เลือดนะฮะเลือดบวกไหมบวกเลือดบวกฮะบวกถนนนะเลือดบวกถนนน่นบวกยันสะพานลอยนะเลือดเลือดบวกนี่แหละฮะการกินเที่ยวระวังนะฮะนี่แหละครับนี่คือเลือดบวก น่าระวังด้วย อย่าเมาอย่าเที่ยวเตร่มากระวังเลือดบวกครับจบข่าวครับ